คลิปนี้มาแบ่งปันสูตรเทรด Blitz ของ Exnova ครับ เป็นสูตร AO SAR กับ Nutty BB นะครับ วิธีการครับเริ่มต้นจากการตั้งค่า Indicator AO ครับ Awesome Oscillator ก่อนตามนี้นะฮะ แล้วก็ Parabolic SAR 0.04 และ 0.2 นะครับ สังเกตครับว่านี่คือเทรน SAR แล้วก็ AO นะครับ ดูเป็นเทรนครับ เทรนขาขึ้นแล้วก็ขึ้นรัวๆนะครับ แต่ว่ามันจะมีตัวบ่อยตัวหนึ่งครับ เป็น Nutty BB ครับ เขาจะบอกว่าสุดขาขึ้นหรือสุดขาลงหรือยังนะฮะ อย่างเงี้ยนะครับ สุดทางขาขึ้นละเป็นเทรนขาลงครับ indicator 3ตัวต้องเห็นพ้องกันนะครับ วันนี้ผมใช้ 6 ไม้ครับ ทุนอยู่ที่ 7,400 นะเพื่อนครับ เดี๋ยวเทรดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ดูง่ายๆครับ ตอนนี้คือ Nutty BB บอกลงนะฮะ เราก็ลงตามนะครับเพื่อนครับ1 win แล้วเห็นไหมครับ เราดูอย่างนี้นะครับ AO เป็นสีแดงนะฮะ แล้วก็ SAR อยู่บนกราฟครับ ก็เป็นขาลงด้วยนะฮะไม้นี้ผิดครับไม่เป็นไรครับไปไม้ 2 ต่อนะครับ217นะฮะไม้2นะครับ ตามตารางการเดินเงินครับ ยังคงเป็นขาลงอยู่นะฮะเพราะว่านัตตี้อ่านนี้มันขึ้นแล้วครับมันครับนัตตี้ BB บอกเป็นขาขึ้นนะครับ แต่ว่า SAR กับ AO บอกลงครับ เพราะฉะนั้น indicator ทะเลาะกันรอไปก่อนนะฮะรอให้มาอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะ sell มาแล้วครับ เราจะลง put ต่อเลยครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือต้อง3อินดี้เนี่ยเห็นพ้องกันเลยนะครับแหมยังผิดอยู่นะฮะไปไม้3ต่อครับ3นี่คือ446นะฮะลงอีกทีครับเป็นครับเป็นยังไงฮะเป็นยังไงครับ ได้ไหมเรียบร้อย2 win แล้วนะครับ คราวนี้เราก็กลับไปไม้1ใหม่นะฮะเตรียมตัวครับเป็นเทรนขาลงรัวๆนะฮะจัดไปได้ไหมเรียบร้อย3 win แล้วนะครับโอเคครับ ดูต่อนะฮะดูต่อนะครับเป็นยังไงครับตอนนี้นัตตี้บีบีบอกว่าสุดขาลงแล้วครับเป็นเทรนขาขึ้นแล้วนะฮะเราต้องรออินดี้อีก2ตัวครับเห็นตรงกันก่อนนะฮะลองดูครับว่าเห็นตรงหรือเปล่านะฮะนี่ฮะเขียวมาแล้วครับรอ SAR ตัวเดียวครับ ถ้า SAR เป็นอย่างนี้ได้เลยครับ เตรียมตัวเข้า call ครับเป็นครับ แท่งต่อไปเลยฮะเตรียมตัวนะฮะผมจะจัดเลยนะครับจัดไป ลองดูฮะว่าได้หรือเปล่า ได้จะได้ฮะชิวๆครับเป็นครับ4 win แล้วฮะ win สุดท้ายครับเป็นครับ จัดต่อเลยฮะจบเลยไหมแหมยังไม่ได้ฮะไปไม้2ต่อครับเป็นครับ รอดูฮะตอนนี้นัตตี้บีบีบอกว่าขาลงแล้วนะครับ ต้องเตรียม put นะฮะแต่ว่า SAR กับ AO ยังเป็นเขียวอยู่นะฮะเพราะงั้นเรารอก่อนนะฮะรอให้ SAR อยู่บนกราฟแล้วก็ AO เป็นสีแดงก่อนนะครับ ค่อยลง put นะฮะ3อินดี้ต้องเห็นพ้องกันนะครับอย่างนี้คือขาขึ้นครับครับ จัดไปเป็นไงเป็นไงเรียบร้อยครับ5 win เรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อนครับไปลองใช้ให้แม่นดูนะฮะแนะนำบัญชีทดลองทดสอบเทรดก่อนนะ